การทำพิธีเสน่ห์ครับอาจารย์การทำเสน่ห์เนี่ย มันมีกี่ระดับแล้วอยากให้อาจารย์ให้ความรู้เรื่องนี้หน่อยว่าการทำเสน่ห์เนี่ยมันน่ากลัวเสมอไปไหมหรือว่ามันมีนัยยะมีทั้งข้อดีข้อเสียยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับผมสำหรับเรื่องการทำเสน่ห์หรือที่คนรู้จักกันในว่าเขาเรียกว่าวิชาผูกหุ่น วิชาผูกหุ่น มันก็มีในหลายระดับคำว่าในหลายระดับในที่นี้ก็คือมันหลายศาสตร์สายวิชานะ
ครับ
อย่างของอาจารย์เนี่ยมันจะมีหนึ่งการผูกดวง การผูกดวงนี้ก็คือการใช้กำลังวันการใช้ดวงชะตาหรือการใช้แรงครูบารมีบุญนี่ต่างๆเนี่ยเพื่อกระทำพิธีนั้นให้คนคนนั้น เกิดความเหมือนเมตตาปราณีเหมือนความ
ครับ
รักความสงสารแล้วก็ระลึกถึงคุณงามความดีของกันและกัน
อ๋อ
ที่มันเคยมีให้กันจากที่คนเราเวลาโกรธกันหรือเวลาไม่สนใจกันเนี่ยมันจะนึกถึงแต่ความ สิ่งไม่ดี
ครับ
แต่เมื่อทำพิธีนี้ไปแล้วเขาผูกดวงนะจะทำให้เขาเนี่ยนึกถึงตั้งแต่สิ่งดีๆที่เคยมีให้กัน
ครับ
แล้วจะทำให้เขาเกิดความสงสารเกิดความเมตตา ในบางครั้งเองอ่ะอาจารย์ก็เคยทำให้กับพวกอย่างลูกเขาไม่ยอมกลับบ้าน
ครับ
ไปเล่นไม่สนใจพ่อแม่ คือมีดวงที่มันเป็นปฏิฆะก็คือมีจิตที่ไปมุ่งมองสิ่งที่ร้ายๆพ่อแม่ดุพ่อแม่ด่า
ครับ
อาจารย์ก็เคยทำวิธีให้เขาเขาก็นึกถึงคุณงามความดีกันก็กลับมาอันนี้คือระดับหนึ่ง
อืม
ส่วนระดับต่อมาที่รู้จักกันคือการทำเสน่ห์อันนี้มันเข้าถึงระดับลึกลงมาเป็นพวกคุณไสยที่คนกลัวกันเนี่ย
ครับ
ว่าโดยการผูกจิตมัดใจทำให้พร่ำเพ้อคะนึงหาเนี่ยอันนี้มันก็เป็นอีกระดับหนึ่งที่มันลึกลงไปอีก
อืม พูดง่ายก็คือเหมือนเขาเรียกว่าเพิ่มระดับความแรงขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มันแล้วศาสตร์วิชาอย่างที่การผูกดวงชะตาเนี่ยเขาเรียกว่าการทำพิธีเสน่ห์แบบสายขาว
ครับ
คือไม่ได้ใช้ผีไม่ได้ใช้พายใช้แรงครูและแรงบุญ จะมีการดูฤกษ์ดูยามดูดวงชะตาว่าสมพงษ์กันไหมแล้วก็เอามาทำพิธีให้มันถูกธาตุกัน
อืม ครับ
อย่างคนเนี้ย ผู้หญิงธาตุไฟผู้ชายธาตุน้ำมันน้ำกับไฟไม่ถูกกันอาจารย์ก็ผูกสำทับโดยวิชาธาตุก็คือใช้ดินเอามารับไฟเพราะว่าดินกับไฟดินมันแข็งไฟมันร้อน
ครับ อืม
เมื่อมาเจอกันแล้วมันจะไม่ปฏิฆะถ้าน้ำกับไฟเลยเจอกันมันดับพอดับมันแยกทางกัน
ครับ
ก็ใช้วิชาธาตุไปเสริมว่าโดยหลักของการผูกหุ่นในสายของ มนต์ขาวนะในสายพุทธคุณเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ แสดงว่ามันมีหลากหลายแขนงมากๆเลยใช่ไหมครับ
มากว่าจนถึงดำดิ่งลึกจนถึงพวก ผูกหุ่นว่ารยาพวกใช้มนต์ดำยาแฝกใช้ผีใช้ดินเจ็ดป่าช้าใช้ขี้ผึ้งอุดปากผีเนี่ยเอามาทำ
ครับ
อันนี้มันเป็นสายมนต์ดำว่าโดยการใช้ผีไปควบคุมเจตควบคุมจิตใจ
ครับ
ควบคุมจิตวิญญาณมันก็จะทำให้คนคนนั้นขาดสติ ไร้สำนึก
อืม
จนไม่นึกถึงใครละจะนึกถึงตั้งแต่คำสั่งหรือคำที่เราพูดอันนั้นมันก็เป็นสายดำที่มันลึกลงไปอีก
อ๋อครับ มันก็คือพูดง่ายคือมันลึกลึกเกินไปใช่ไหมอาจารย์
ลึกเกินไปแล้วมันไปกระทำเมื่อกระทำแล้ว บุคคลผู้นั้นจะไร้ซึ่ง จะไร้ซึ่งความเป็นตัวตน
ครับ
จะไร้ซึ่งความตัวตนจะฟังตั้งแต่คำสั่งเพราะว่าเราใช้พวกผีพวกพายไปควบคุมเขา
อาอ่าครับ ครับ
ส่วนอย่างแบบแรกที่พูดถึงคือการผูกจิตดึงใจนี่มันเป็นไปด้วยการใช้แรงครูแรงบุญ
ครับ
ที่มีต่อกันให้เขานึกถึงคุณงามความดี
อืม
เขาจะไม่คิดถึงสิ่งร้าย เหมือน
ครับ
เขาจะนึกถึงแต่สิ่งดีๆที่มีต่อกัน
มันก็พูดง่ายกับเปรียบเสมือนการทำให้เหมือนปรับทัศนคติให้รู้สึกให้หันมามองสิ่งดีๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอาจารย์ถ้าเป็น
ใช่ใช่ครับ
ลักษณะแต่ว่ามันเป็นการปรับทัศนคติด้วยสิ่งที่มองไม่เห็นใช่ไหมครับด้วยวิชาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ว่าโดยแรงครูแรงบุญนะ
ครับ
แรงบุญ คือแรงบุญก็คือต้องอาศัยกุศลอาศัยของคนที่มากระทำด้วย เราก็
ครับ
ใช้แรงครูเข้าไปหนุนใช้แรงวิชาเข้าไปเสริม
อืม บุญสัมพันธ์ก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมครับอาจารย์
บุญสัมพันธ์ก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่เราใช้ศาสตร์วิชาเพื่อผนวกให้เข้ามาหากันจากที่ เขาอีก5 ปี10 ปีจีบกันไปกว่าจะได้กันกลายเป็นว่ามันก็ฉับพลันไวก็ขึ้นมาอีกว่าเขาก็นึกถึงคุณงามความดีไปพูดไปจาเขาก็จะสนใจเรามากขึ้น
ครับ อืมอืมอืม
จะชอบจะมีจิตปฏิภะต่อเรามากขึ้นกว่าเดิม
ครับ แล้วทีนี้มันมีไหมแบบว่านอกจากลูกไม่กลับบ้านแล้วอะไรแล้วอย่างไอ้อย่างเรื่องผัวเมียแฟนทะเลาะกันนี่มันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วใช่ไหมครับธรรมดาแต่อย่างแบบว่า
ใช่ครับ
เขาเรียกลูกเขยแม่ยายลูกเขยแม่สะใภ้อะไรพวกประมาณเนี่ยไม่ถูกกันมีไหมครับ
มีมาบ่อยอย่างอาจารย์เคยทำบ่อยเรื่องลูกศิษย์อาจารย์ก็เคยมีมาทำเยอะ
ครับ
ไปเข้าไปบ้านไม่ถูกกับแม่ยาย
ครับ
ทะเลาะกันเพราะว่า ลูกสะใภ้ก็จะจนหน่อยแม่ยายเขาก็มีกระตังหน่อยเขาจะหาว่าไปเกาะลูกชายเขาเขาก็ไม่ชอบเกิดการเขาก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ทะเลาะกันเขาก็เอาของมาให้ทำอาจารย์ก็ทำวิชานี้
อาอ่าครับ
ใจผูกการผูกหุ่นการผูกชะตาเขานี่แหละ
ครับ
ก็ทำให้แม่ยายเขานี่
ครับ
เห็นใจเขา
อืมอืม
สงสาร ชอบจากที่เคยไม่ชอบจากที่เคย
ครับ
มองตั้งแต่แง่ไม่ดีก็กลายเป็นมองในแง่ดี เออ
อืม พูดง่ายถ้ามองในมันถ้าฟังจากอาจารย์เล่าเนี่ยมันก็มีทั้ง แง่ดีและแง่ไม่ดีพูดง่ายคือว่ามันไม่สามารถที่จะสรุปได้ชัดเจนว่าอะไรมันว่าการทำเสน่ห์มันเป็นสายชั่วเสมอไปมันสายลับเสมอไปมันไม่ใช่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ครับไสยศาสตร์หรือของอะไรก็ช่างละถ้าเราใช้ในถูกทาง
ครับ
ถูกทางถูกที่ถูกทางแล้วก็ถูกใน กาลเทศะเราก็มองในแง่ของการช่วยเหลือการอนุเคราะห์
ครับ
มันก็จะดีมันจะส่งผลดีแต่ถ้าเราเอาไปใช้ในทางมิจฉาทิฏฐิ เอาแต่ได้เอาแต่เสียนี่จักผัวไม่รู้ว่าผัวใครเมียใครนี่
อืม
ทำสารพัดสารเพโดยไม่คำนึงถึง
ครับ
คุณธรรมหรือผลที่จะตามมา พึงแต่กระทำเอาเพื่อ ผลหวังตามลาภสักการะนั้นนะมันก็จะไปในแง่เสีย
ครับ อืม
นำมาซึ่งความเสียหายหลายประการ
ครับ
แต่ถ้าเราใช้ในทางที่ดีเอามาช่วยเหลือสงเคราะห์แก่ผู้เดือดร้อนอย่างผัวทิ้งไปสนใจคนอื่นไม่สนใจลูกเต้าเราทำให้กลับมาครับ
อืม อย่าง ใช่ครับ อย่างกรณีเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดเนี่ยจากบ้านเขาที่จะอยู่กันมีติดทะเลาะอย่างน้อยพอทำปุ๊บเนี่ยเขาก็แบบเข้าใจกันมากขึ้นมันก็เป็นทำให้เกิดในบ้านก็มีความสุขมากขึ้นใช่ไหมอาจารย์มัน
ใช่ใช่ครับ
ก็เกิดคุณนั้นใช่ไหมล่ะครับ
ใช่ ใช่เขาทำให้เขามองเห็นคุณงามความดี เขาก็มองโอ้คนนี้น่าสงสารนะมันเป็นคนดีมันไม่พูดไม่จา
ครับ อืมอืม อืมอืม
มันเลยแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ต้องอยู่ความเชื่อฟังของเราเราก็แนะนำเขาในสิ่งที่ดี
ครับ
อะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปทำเด้ออย่าไปเบียดเบียนเขา
อืม ครับ
ให้ซื่อสัตย์ต่อเขา
ครับ
สมกับที่เขาเห็นใจอะไรมัน
ครับ โอเคครับผม
ครับ